งานศพงานหลอน โลกใบนี้ ยังมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นมามากมาย บางทีก็ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่ได้เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ เหมือนว่าโลกใบนี้ ยังมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่รอให้คนมาไขปริศนา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังนี้ มันยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่า มันเกิดขึ้นเพราะเหตุใด ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คือว่าตอนนั้นคนตาข้างบ้านของผมอายุเจ็ดสิบปี แกได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา คือนอนหลับไปเฉยๆ แต่ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักที พอไปจับตัวปรากฏว่าตัวแกแข็งแล้วนั่นเอง ตายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ งานศพของคนอีสานบ้านผมนั้น จะจัดขึ้นที่บ้านของคนตายเลย ไม่ได้ไปจัดที่วัด ทุกคนที่รู้ข่าวต่างพากันมาช่วยงานมากมาย เพราะคุณตาแกเป็นคนที่กว้างขวางก็รู้จักคนเยอะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งผมได้มีบ้านอยู่ติดกัน ก็มีพลาดที่จะไปช่วยงานด้วยเหมือนกัน ในหมู่บ้านของผมนั้นจะมีหมอดูอยู่คนหนึ่ง แกเป็นคนที่ค่อนข้างทักคนแม่น วันนั้นแกก็มาร่วมงานศพด้วยเหมือนกัน แถมก่อนที่จะกลับบ้าน ลุงแกยังทักคนในบ้านเจ้าภาพว่า ว่าระวังให้ดี มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคนในบ้าน อาจถึงขั้นมีการสูญเสีย ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกันแน่ เพราะลุงแกพูดเท่านั้นก็ไป ทุกคนก็ได้แต่พากันงง ตอนกลางคืนก็มีการสวดอภิธรรมศพ มีชาวบ้านมาร่วมงานมากมาย ทุกอย่างก็ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสวดเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อหลวงตาพากันกลับวัดหมดแล้ว เหลือแค่ญาติโยมที่กำลังกินข้าวกินปลา บางคนก็พากันเล่นงานเฮือนดีเล่นไพ่เล่นไฮโล แต่แล้วอยู่ๆพี่ชายลูกชายคนเล็กของคุณตาที่เพิ่งเสียชีวิต แกก็มีอาการประหลาดขึ้นมา คือพี่แกลุกขึ้นมายืนชี้หน้าคนที่มาร่วมงานแบบจะหาเรื่อง จะว่าพี่แกเมาเหล้าก็เป็นไปไม่ได้ เพราะแกไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เป็นแบบนี้ มันเหมือนไม่ใช่ตัวของพี่แกเอง แกมองคนอื่นอย่างตาขวางขวางหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดแรงแรง ชาวบ้านบางคนบอกว่าผีเข้าหรือเปล่า แต่ดูเหมือนพี่ชายแกจะได้ยินก็เลยพูดออกมา ผีไม่ได้เข้ากู ผีที่ไหนจะมาทำกูได้ บรรดาพี่ๆของแกเห็นท่าไม่ดี ก็เลยจะพากันเดินเข้าไปจับตัวเอาไว้ แต่พี่ชายแกรู้ทัน รีบวิ่งลงจากบ้านหายไปในความมืดของค่ำคืน ทีนี้แหละครับ ก็กลายเป็นว่าผู้คนในหมู่บ้าน ต่างพากันวุ่นวายออกตามหาตัวกันจ้าละวัน ผู้ใหญ่บ้านก็ถึงกับต้องประกาศให้ลูกบ้าน ใครที่มีจิตอาสาให้มาช่วยกันออกตามหาหน่อย ชาวบ้านก็พากันปูพรมหน้ากระดานเดินลงทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ไฟฉายคนละกระบอก แต่หายังไงก็หาไม่เจออยู่ดี ไม่รู้ว่าพี่แกหายไปไหนไม่มีใครเห็น เพราะมันเป็นเวลากลางคืนอีกด้วย จนสุดท้ายบรรดาพี่ๆของพี่แกไม่รู้ว่าจะไปหากันที่ไหน พอดีว่ามีพี่คนหนึ่งนึกถึงคำพูดของหมอดูขึ้นมา ว่ามันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น คงจะเป็นเรื่องนี้นั่นแหละ ทีนี้ทุกคนก็เลยพากันไปหาหมอดูในคืนนั้นเลย เพราะเราไม่รู้ว่าพี่ชายแกหายไปไหน ซึ่งผมเองก็ไปหากับชาวบ้านคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน ทุกคนเครียดมากเพราะเรากลัวว่าพี่แกจะเป็นอะไรไป ศพพ่อยังไม่ได้เผาด้วยซ้ำ จะต้องมาจัดงานศพของลูกต่ออีกเหรอ มันก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะ แต่พอได้ไปพูดคุยกับหมอดูที่บ้าน ทุกคนก็ต้องพากันตกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อหมอดูบอกว่า ถ้าคืนนี้ยังพากันหาตัวไม่เจอ ทุกอย่างมันก็จะสายไปแล้วล่ะทำใจรอได้เลย เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขารอเวลาที่จะเล่นงานอยู่นานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสก็เท่านั้น เพราะเรายังมีบุญของพ่อคุ้มครองอยู่นั่นเอง แต่เมื่อวันนี้ไม่มีพ่ออยู่แล้ว เขาก็เลยจะตามมาเล่นงาน บรรดาพี่ๆของพี่ชัยก็พากันปรึกษาเจ้ายังไงกันดี เราก็พากันเดินหาหมดทุกที่แล้วแต่ก็ไม่เจอ มันจะไปอยู่ที่ไหนได้อีก สุดท้ายพี่ชายคนโตก็เลยพูดขึ้นมาบ้างว่า คนเราเมื่อถึงเวลาตายยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดี คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละ ไม่ต้องหากันอีกแล้วพรุ่งนี้ค่อยพากันออกตามหาใหม่ มันอาจจะมีอะไรบางตาอยู่ก็ได้ คืนนั้นทุกคนก็เลยพากันกลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน คนที่จะไปเล่นงานเฮือนดีก็พากันไปเล่นตามเดิมอยู่เป็นเพื่อนเฝ้าศพไป ส่วนพวกมันขาเหล้าไม่ใช่ขาไพ่ขาไฮโล ก็พากันมาตั้งวงดื่มกันต่อ ก่อนจะเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ตามประสาหนุ่มโสด เช้าวันต่อมา พี่ๆของพี่ชัยพากันไปหาหลวงตาที่วัด เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลวงตาท่านบอกว่า คนเรามีกรรมเป็นของตัวเอง ไม่มีใครมาแทรกแซงกรรมของคนอื่นได้หรอก ถ้าโยมชัยจะตายจริงๆมันก็คงจะถึงเวลาของเขาแล้วนั่นแหละทำใจซะเถอะ ด้วยความสงสัย พี่ชายคนโตของพี่ชัยก็เลยถามหลวงตาท่านอีกว่า ตอนนี้เจ้าชัยมันอยู่ที่ไหนครับหลวงตา หลวงตาช่วยหน่อยจะให้ไปหาที่ไหนถึงจะเจอ หลวงตาท่านก็นั่งหลับตาลงแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะพูดออกมา ไม่ยากที่ที่พวกโยมพากันไปหาเมื่อคืนนั่นแหละ แต่จะอยู่สูงๆหน่อย ทุกคนก็เลยพากันกราบลาหลวงตา ก่อนจะพากันออกมาตามหาอยู่ครั้ง ชาวบ้านมาช่วยกันออกตามหาพี่ชัยมากมาย ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวของผมที่ไปกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน พอกลางวันแบบนี้ มันก็สามารถมองเห็นอะไรอะไรได้อย่างชัดเจน คราวนี้ทุกคนพากันมองหาตามต้นไม้ไปเรื่อย ที่ค่อนข้างจะมีน้อยนิด แถมยังอยู่ห่างกันอีกต่างหาก ก็เลยพากันเดินหาแบบกระจายกระจายกันไป ผมที่ได้เดินไปดูที่ต้นไม้ค่อนข้างใหญ่ต้นหนึ่ง ก็เดินไปกับเพื่อนๆสี่ห้าคน ซึ่งมันจะเป็นริมหนองน้ำของชาวบ้าน มีป่าไม้ค่อนข้างที่จะรกๆสายตาผมก็มองขึ้นไป ตอนแรกก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับเห็นแค่ใบไม้เขียวๆแต่จังหวะที่ผมก็มองส่องดูนั่นดูนี่ มันกับมีอะไรบางอย่างสั่นกิ่งไม้ยังกับมีคนมาแกล้ง พวกผมก็เลยพากันมายืนส่องมองดูด้วยกัน ก่อนจะเห็นเป็นปลายเท้าของคนห้อยตรงเตงอยู่ พวกผมก็ถึงกับพากันขนลุก แล้วใครล่ะเป็นคนสั่นกิ่งไม้เจ้าของขาผู้นี้เหรอ ก็ค่อยๆพากันมองไล่ขึ้นไป แต่ก็เห็นแค่ช่วงขาอยู่ดี มันมีแต่ใบไม้บังอยู่หมด ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่มีใครเห็นแน่ ถึงแม้พวกผมที่เป็นคนเจอเองก็เถอะ ถ้าไม่มีอะไรมาสั่นกิ่งไม้คงหาไม่เจอเหมือนกัน ก็เลยพากันร้องตะโกนบอกชาวบ้านว่าเจอแล้ว ไม่นานทุกคนก็พากันมา บรรดาพี่ๆของพี่ชัยก็รีบมาเหมือนกัน แต่เนื่องจากมันเห็นแค่ช่วงขา ก็เลยยังไม่มั่นใจว่าใครกันมาห้อยตุ่งเตงแบบนี้ ชาวบ้านคนหนึ่ง ก็เลยเอามีดขอตัดกิ่งไม้ที่อยู่รอบๆนั้นออกจนหมด ค่อยๆเห็นเป็นส่วนตัวส่วนหัวได้ จนทุกคน พากันได้เห็นว่าเป็นศพของพี่ชัยนั่นเอง ศพของพี่แกห้อยตุงเตงลิ้นจุกปาก ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า มองดูสภาพศพแล้วมันน่ากลัวจริงๆผมที่เป็นคนเจอคนแรกยังขนลุกไม่หาย งั้นแบบนี้แสดงว่า คนที่เขย่ากิ่งไม้ ก็ต้องเป็นวิญญาณของพี่ชัยแกนะสิ โอ้ยขนาดกลางวันยังขนลุกแบบนี้ บรรดาพี่ๆของพี่แก ก็พากันร้องห่มร้องไห้ พวกผมก็พากันคิด งั้นเมื่อกี้พี่แกก็คงอยากจะให้พวกผมหาศพแกเจอนะสิ ถึงได้มาสั่นกิ่งไม้ให้พวกผมมารับรู้แบบนี้ ชาวบ้านคนเดิม แกก็อาสาปีนขึ้นไปแก้เชือกหย่อนศพของพี่ชัยลงมาให้ทุกคนช่วยกันรับ สภาพศพของพี่แกนั้นมีบาดแผลเต็มไปหมดทั้งตัวแขนข้างซ้ายหักผิดรูป แล้วตรงที่พี่แกขึ้นไปผูกคอนั้น มองดู มันน่าจะขึ้นได้อย่างลำบากมากๆทุกคนก็ได้แต่พากันงง ว่าพี่ชัยแกไปผูกคอตายตรงนั้นได้ยังไง ขึ้นไปแบบไหน ขนาดกลางวันยังหาที่ขึ้นได้ยากลำบาก แล้วพี่แกมาผูกคอตายกลางคืนจะขึ้นไปได้ยังไง บาดแผลที่มีอยู่เต็มตัวนี่มันเกิดจากอะไรกันแน่ พี่แกปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วตกลงมาจนแขนหักเหรอ ซึ่งมันก็ไม่มีใครที่จะสามารถให้คำตอบได้เหมือนกัน หมอดูก็บอกว่า มันเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรของพี่ชัยต้องการให้แกตายแบบนี้ เรื่องนี้มันก็มีหลายเหตุการณ์เหมือนกัน ที่ชาวบ้านยังหาคำตอบไม่ได้การที่พี่ชัยมีอาการแปลกๆก่อนที่จะวิ่งลงจากบ้านจนหายไป พี่แกเป็นเองหรือว่ามีใครทำให้พี่แกเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่แกก็ปกติทุกอย่าง ตอนกลางวัน ก็ยังมานั่งมาพูดคุยกับพวกผมอยู่เลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ พี่แกเป็นเพราะอะไร ใครให้คำตอบได้ เพราะทุกคนในหมู่บ้าน ก็อยากจะรู้เหมือนกัน และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด